D I D โซ่รถจักรยานยนต์อันดับหนึ่งของโลก ผู้สนับสนุนรายการ O R B R I C Superbike สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
D I D โซ่รถจักรยานยนต์คุณภาพ สนับสนุนการแข่งขันรถจักรยานยนต์ระดับประเทศ O R B R I C Superbike สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันรถจักรยานยนต์รายการใหญ่อย่าง O R B R I C Superbike สองพันยี่สิบสอง นอกจากจะเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของเครื่องยนต์และนักแข่งแล้ว ยังเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของผลิตภัณฑ์ที่ได้เลือกใช้ในการแข่งขันอีกด้วย และในการแข่งขันรายการ O R B R I C Superbike บริษัทไดโนสิทธิผลจำกัด ผู้ผลิตโซ่รถจักรยานยนต์ D I D ได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนและ support ผลิตภัณฑ์โซ่ที่ใช้ในการแข่งขันตลอดรายการนี้ โดยการแข่งขัน O R B I C Superbike การแข่งขันสนามที่หนึ่ง ทางผู้บริหารบริษัทไดโนสิทธิผลจำกัด ได้มาร่วมเปิดการแข่งขันด้วยนำโดยคุณสมยศทองบัณฑิต ผู้จัดการโรงงานและคุณณรงค์ผงคลี รองผู้จัดการทั่วไป กล่าวว่าในฐานะผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตทั้งระดับโลกและการแข่งขันในประเทศ ในปีนี้ทาง D I D ยังเป็นผู้สนับสนุนนักแข่งและทีมแข่งอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ O R B I C Superbike โดยบริษัทไดโนสิทธิผลจำกัด ยังคงพร้อมสนับสนุนกิจกรรมดีๆ ให้นักแข่งได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือ และผลิตภัณฑ์โซ่รถจักรยานยนต์ที่มีประสิทธิภาพในการแข่งขัน โดยการแข่งขันในปีนี้มีนักแข่งและทีมแข่งระดับหัวแถว แนวหน้าของเมืองไทยมารวมตัวกันเพื่อแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศ มีนักแข่งกว่า สองร้อย คน ประกอบด้วยทีมแข่งจากค่ายผู้ผลิตและทีมแข่งอิสระ นอกจากนี้แล้วทาง D I D ยังสนับสนุนรายการแข่งขัน Honda Thailand Talent Cup และ Yamaha R Series Cup ที่ร่วมในการแข่งขัน O R B I C Superbike สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย สำหรับโซ่รถจักรยานยนต์ D I D ได้ให้การสนับสนุนโซ่รถจักรยานยนต์ครบทุก segment ที่มีในตลาดรถจักรยานยนต์บ้านเรา ในส่วนของสนามแข่งทาง D I D ได้มีทีมแข่งชื่อดังของเมืองไทย ได้ไว้วางใจใช้ผลิตภัณฑ์โซ่รถจักรยานยนต์ในการแข่งขัน นอกจากนั้นผลิตภัณฑ์โซ่ D I D เป็นโซ่ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีระดับสูง และระบบการจัดการที่ทันสมัย ทำให้ได้โซ่บิ๊กไบค์ตามมาตรฐานทุกประการ และได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอกทั้งจากไทยและญี่ปุ่น และจากการร่วมสนับสนุนทีมแข่งชั้นนำระดับประเทศมาอย่างยาวนาน ทำให้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทไดโนสิทธิผลจำกัด ผู้ผลิตโซ่รถจักรยานยนต์ D I D เป็นที่ไว้วางใจจากทุกกลุ่มผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่อง และสามารถให้ความมั่นใจกับผู้ใช้ได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกสร้างสรรค์คุณภาพจากประสบการณ์ระดับแชมป์จนสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจตลอดอายุการใช้งาน
ติดตามกิจกรรมและข่าวสารของเราได้ที่ ไอ จี Facebook TikTok ของ D I D Thailand ได้เลยค่ะ